ฝ่ายจัดการแข่งขันศึกฟุตบอลถ้วย BGC เมืองไทยประกันภัยคัพ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ฟุตบอลถ้วยสำหรับสโมสรไทยลีก สาม รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างธนบุรียูไนเต็ดทีมจากโซนภาคตะวันตกพบกับสงขลา เอฟซี ทีมจากโซนภาคใต้ ยืนยันฟาดแข่งกันในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ สนาม บี จี Stadium โดยเตรียมเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมพร้อมกันวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาซื้อบัตรเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี จี พี ยู ออนไลน์ช็อป ดอท คอม เท่านั้น การแข่งขันนัดชิงชนะเลิศดังกล่าวค่ะจะจัดขึ้นที่ บี จี Stadium โดยมีการนำเทคโนโลยี วี เอ อาร์ Crosshair ทรี ดี มาใช้ในการช่วยตัดสิน เพื่อสร้างความยุติธรรมและสร้างมาตรฐานการตัดสินที่ถูกต้อง ในเกมที่มีเงินรางวัลถึง สาม ล้านบาท พร้อมถ้วยรางวัลสำหรับทีมชนะเลิศอันดับหนึ่ง ส่วนทีมรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาทค่ะสำหรับการแข่งขันฟุตบอล BGC เมืองไทยประกันภัยคัพ สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท บี จี Container Glass จำกัดมหาชน และบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นปีที่สองติดต่อกัน และจะมีการถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sports แฟนบอลสามารถซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลถ้วย BGC เมืองไทยประกันภัยคัพ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นัดชิงชนะเลิศได้ตามข้อกำหนดเงื่อนไขดังนี้ค่ะ หนึ่ง ซื้อบัตรเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี จี พี ยู ออนไลน์ช็อป ดอท คอม สอง เปิดจำหน่ายบัตรช่องทางออนไลน์เท่านั้น ไม่มีขายบัตรหน้าสนามค่ะ สาม บัตรโซน ดับเบิลยู หนึ่ง และ ดับเบิลยู สาม ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาททุกที่นั่ง และไม่ระบุเลขที่นั่ง สี่ บัตรโซน อี หนึ่ง อี สอง อี หก และ อี เจ็ด ราคา หนึ่งร้อย บาททุกที่นั่ง และไม่ระบุเลขที่นั่ง ห้า แฟนคลับธนบุรียูไนเต็ด เลือกซื้อบัตรเข้าชมโซน ดับเบิลยู หนึ่ง อี หนึ่ง และ อี สอง หก แฟนคลับสงขลา เอฟซี เลือกซื้อบัตรเข้าชมโซน ดับเบิลยู สาม อี หก และ อี เจ็ด เจ็ด อุปกรณ์เชียร์สามารถนำขึ้นได้เฉพาะโซน ดับเบิลยู หนึ่ง และ ดับเบิลยู สาม เท่านั้น แปด หนึ่ง user ซื้อบัตรได้ไม่เกิน สี่ ใบ และสามารถซื้อบัตรได้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น เก้า หลังจากชำระเงินแล้วสามารถบันทึกภาพ คิว อาร์ Code เพื่อใช้แสดงหน้าทางเข้าสนามได้ค่ะ และ สิบ หลังจากชำระเงินแล้วไม่สามารถเปลี่ยนโซน หรือขอคืนเงินทุกกรณี สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท บี จี พี ยู ค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN